สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมอาจารย์เกียรติ เพจคชโหรา วันนี้จะมาพูดเรื่องอายุ หนึ่งกัปหนึ่งกัลป์มันยาวนานแค่ไหน หนึ่งกัปหรือหนึ่งกัลป์นี่คือความหมายเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าคำหนึ่งเป็นภาษาบาลี อีกคำหนึ่งเป็นภาษาสันสกฤต มีภิกษุถามพระพุทธเจ้าว่า หนึ่งกัปหนึ่งกัลป์เนี่ยมันยาวนานแค่ไหน บอกตัวเลขได้ไหม ประมาณนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่า จะให้บอกตัวเลขนั้น มันไม่ไม่สามารถจะกำหนดได้ ภิกษุนั้นบอกว่าแล้วเปรียบเทียบได้ไหม พระพุทธเจ้าบอกได้ พระพุทธเจ้าก็เปรียบให้ฟังว่า สมมุติว่ามีกล่องเหล็กใบหนึ่ง กว้าง สิบหก กิโลเมตร ยาว สิบหก กิโลเมตร สูง สิบหก กิโลเมตร ภายในบรรจุด้วยเม็ดถั่วเขียว เต็ม ทุกๆ หนึ่งร้อย ปี มาหยิบเม็ดถั่วเขียวออกไปเม็ดหนึ่ง เมื่อไหร่เม็ดถั่วเขียวจะหมดสิ้นไปจากกล่องนั้น ระยะเวลานั้นยังสั้นกว่าหนึ่งกัปหนึ่งกัลป์เสียอีก ก็ยาวนานมาก เราก็ไม่รู้นะครับ สิบหก กิโลเมตรจะมันเป็นยังไง ใส่เม็ดถั่วเขียวได้เท่าไหร่ เยอะ มาเปรียบเทียบแบบวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าดวงอาทิตย์ของเราเป็นประธานของระบบสุริยะจักรวาลนี้ ในระบบสุริยะจักรวาลนี้มีอายุมาแล้ว ห้าพัน ล้านปี และ กำลังค่อยๆดับลง ใช้เวลาอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปี ดวงอาทิตย์ของเราก็จะดับ ทีนี้ในทางวิทยาศาสตร์ เวลา ดวงอาทิตย์ดับนะครับ มันจะเกิดการแตกสลายออกไป ที่เรียกว่า Big Bang หรือ Supernova ก็คือพระอาทิตย์ระเบิด นะครับ แรงระเบิดนั่นจะกระจัดกระจายดาวทุก ทุกดวงในระบบ ให้กระเด็นออกไปให้ไกลสุด แหลก เป็นก๊าซ แล้วก็หุบตัวย้อนกลับเข้ามา ไอตอนหุบตัวย้อนกลับมานี่นะครับ ที่เรียกว่าเกิดหลุมดำ เนี่ยดูตัวอย่างภาพนะครับ จากนี้พระอาทิตย์เนี่ยระเบิดออกตู้ม ทุกอย่างถูกแรงสลายเหมือนในภาพยนตร์ทีวี หรือภาพยนตร์ไซไฟทั้งหลาย จากนั้นมันจะรวมตัวกลับเข้ามาใหม่ หลุมดำ มันจะดูดทุกอย่างกลับเข้ามา พอทุกอย่างถูกดูดกลับเข้ามาจนหมดหมดแรงของมันแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มยื่นออกมาใหม่ เรียกการเกิดจักรวาลใหม่ นี่คือระบบสุริยะจักรวาลของเราหนึ่งระบบเท่านั้นนะครับ ทีนี้ในหนึ่งกาแล็กซี่หนึ่งทางช้างเผือกเนี่ยทางช้างเผือกยาวๆเนี่ย มีระบบสุริยะจักรวาลเป็นหมื่นล้านระบบ เป็นแสนล้านระบบเป็นล้านล้านระบบ นับไม่ถ้วนนะครับ ระบบสุริยะทุกระบบก็กำลังเกิดกำลังตายเหมือนเหมือนกันกับของเรานี่แหละครับ ไม่พร้อมกัน หรือบางครั้งก็พร้อมกัน อย่างเช่นกรณีที่มีหลุมดำสองหลุมวิ่งกำลังดูดเข้าหากันที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบนะครับ นั่นก็คือมีสองระบบที่มันเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกระบบมันเกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งหมดหายไปหมดเลย ระบบทางช้างเผือกทั้งสิ้นหายไปหมดเลย ระยะเวลาอันยาวนานอย่างนั้นน่ะคือหนึ่งกัปครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าพระพุทธเจ้าของเราบำเพ็ญเพียรบารมีสั่งสมบารมีมาถึง ยี่สิบ อสงไขยเศษแสนมหากัป โอ้ มีอะไรมาให้เรารู้เพิ่มขึ้นนะครับ มีอสงไขย มีมหากัปอีก มันคือยังไง คืออย่างนี้นะครับ เริ่มต้นเลย มนุษย์จะมีอายุ หนึ่ง ตามด้วยศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว เรียกว่า หนึ่ง อสงไขย ทุกๆ หนึ่งร้อย ปี อายุมนุษย์จะลดลง หนึ่ง ปี หนึ่งร้อย ปีลดลง หนึ่ง ปี ลดไปเรื่อยๆ จนกว่าเมื่อไหร่ อายุมนุษย์เหลือ สิบ ปี นี่เรียกว่าอสงไขยปี ต่อจากนั้นมนุษย์ก็จะทุกๆร้อยปีมีอายุเพิ่มขึ้น หนึ่ง ปี ขึ้นไปเรื่อยๆ จนมีอายุ หนึ่ง ตามด้วยศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอย่างเดิม นี่ก็คืออสงไขยปีขาขึ้น หนึ่ง อสงไขยปีขาลง หนึ่ง อสงไขยปีขาขึ้น เรียกว่า หนึ่ง รอบอสงไขยปี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หนึ่ง อันตรกัป เมื่อเกิดขึ้น หกสิบสี่ อันตรกัป จะเท่ากับ หนึ่ง อสงไขยกัป สี่ อสงไขยกัป จึงจะเท่ากับ หนึ่ง มหากัป นี่คือความยาวนานที่พระพุทธพระพุทธเจ้าของเราเวียนว่ายตายเกิดบำเพ็ญบารมีมากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ทีนี้พวกเราก็รู้เรื่องของเวลารู้วิธีการนับคำศัพท์ที่ควรจะรู้นะครับ เวลาพูดในศาสนาพุทธจะได้เข้าใจว่าอ๋อหนึ่งกัปมันยาวนานเหลือเกิน แล้วเราไปเที่ยวสาบานรักสาบานบาปสาปแช่งกับใครว่าจะจองเวรจะรักกันตลอดกัปตลอดกันเนี่ยมันนานเกินไปไหม เอาละครับ คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอโปรดช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ